สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ วันนี้เราจะมาส่งการบ้านคอร์สปั้นรากหญ้าสองนะคะ ขอบอกว่าโคตรมัน วันแรกยังมันขนาดนี้ วันต่อๆไปจะมันขนาดไหนค่ะ ฟังแล้วแบบ get เลย ได้ความรู้เยอะมาก คุ้มค่าจริงๆ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มเกินคุ้ม ซึ่งคอร์สนี้ความจริงราคาถึง สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนได้ฟังคลิปนี้ก็ถือว่าเรามาแบ่งปันแล้วกันเนาะ ใครที่ไม่ได้เข้าไปฟังคอร์สปั้นรากหญ้าก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะ คือก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าใน ในเมื่อเราคิดจะเรียนรู้เนี่ย เห็นไหมคะว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียว อยู่ตรงไหนเราก็เรียนรู้ได้ อยู่ตรงไหนเราก็สามารถสื่อสาร สามารถแบ่งปันได้ตลอดเลยนะคะ แต่สำหรับการขับรถเนี่ยก็ไม่ควรจะแบ่งปันตอนนี้เนาะ แต่เราเราตื่นเต้นที่จะออกมาพูดอะ เราก็เลยจัดเลย จัดเลย จัดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ก็เลยอดไม่ได้ก็เลยต้องทำคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปั้นรากหญ้าสองคอร์สแรกนี้ก็คือ ทุนน้อยจะเริ่มต้นอย่างไรค่ะ ทุนน้อยจะเริ่มต้นอย่างไร เราได้ตื่นรู้จากการเรียนรู้ของบอสคุณนับตังนะคะ ก็ ก็จะบอกว่าการที่เรามีทุนน้อยเนี่ยไม่ใช่เริ่มต้นไม่ได้นะ บอสคุณนับตังก็เริ่มต้นจากเงินไม่กี่ร้อยบาทถูกไหมคะ เราสามารถเริ่มต้นได้ค่ะทุกคนค่ะ เพียงแค่เรามีสินค้าในมือหนึ่งชิ้น อาจจะเป็นคุณอาจจะมีอ่า ไดโว เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งตัว หรือวิตาสกิน หนึ่งชิ้นอยู่ในมือ คุณใช้สินค้านั้นค่ะ เมื่อคุณใช้คุณเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วเราก็ออกมาแบ่งปัน แบ่งปันให้คน แบ่งปันนะคะ ไม่ได้ขายนะคะทุกคน แบ่งปันกับขายคุณต้องแยกแยะวัตถุประสงค์ให้ออกนะคะ ว่าเราแบ่งปันเราไม่ได้ขาย ค่ะ เมื่อเราใช้สินค้าแล้วถูกไหมคะ เมื่อเราใช้สินค้าตัวนั้นที่เราได้มาเนี่ย จะเป็น แปดสิบเก้า บาท อ่า วีต้าสกิน หรือไดโว เก้าสิบเก้า บาทก็แล้วแต่ คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกคนบอกทุกคนว่าการเปลี่ยนแปลงจากการที่เราได้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ทุกคนจะเข้ามาทักเราเอง เฮ้ย ไปทำอะไรมาหน้าดีจัง ไปทำอะไรมาผิวสวยจัง เราบอกเขาไปเลยว่าเราใช้อะไร บอกเขาไปเลยค่ะ แนะนำไปเลย ตัวนี้ดีนะ ไดโวดีอย่างนี้อย่างเงี้ย เป็นเซรั่ม boost ผิว วีต้าสกิน boost ผิว ภายในสามชั่วโมงนะ เออ ให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราค่ะ เราใช้ตัวเรานี่แหละเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นสินค้า ทำตัวเองให้เป็นสินค้าค่ะทุกคน เข้าใจไหมคะ ทำตัวเองให้เป็นสินค้า เมื่อเราเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลงเราสวยขึ้น ดูดีขึ้น เราพรีเซนต์ตัวเราเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเพียงแค่มีสินค้าในมือนี่ แปดสิบเก้า บาทเห็นไหมคะ เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจจากการมีที่มีทุนน้อยได้อย่างไร จากที่เรากล่าวมาแล้ว ข้างต้นนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยจนจบนี่ก็คือท้ายคลิปละ ทุกคนสามารถนำข้อมูลหรือความรู้ดีๆ ที่เราได้ให้ในคลิปนี้ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องทำที่ ที เอส ดับเบิลยู ก็ได้ค่ะ เพียงแต่เราต้องการทำคลิปนี้มาเพื่อแบ่งปันทุกคน ให้ทุกคนตื่นรู้และได้รู้ว่าการทำธุรกิจหรือการเริ่มต้นธุรกิจสามารถเริ่มได้แม้มีทุนน้อย เหมือนดังเช่นบอสคูณนับตังหรือแม้กระทั่งเราเองก็เริ่มต้นธุรกิจจากการที่ลงทุนน้อย แต่เราตั้งใจทำและมุ่งมั่นอย่างจริงจังเท่าเรายังมีคลิปดีๆ ที่จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนอีกมากมายนะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแบ่งปันคลิปดีๆ ให้กับเพื่อนๆ ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคน ผู้จัดทำคลิปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปที่เราทำขึ้นมานี้จะสร้างผลประโยชน์ให้กับทุกคนที่ได้ฟังไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายจ้า